สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้ต่ายเอาช็อตเด็ดๆของน้องไก่วิมลรัตน์มาฝากกันค่ะ ซึ่งตอนนี้น้องไก่ก็ยังเล่นให้กับสโมสรโทเรแอโร่ซึ่งเป็นสโมสรในลีกดิวิชั่นหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นนะคะ และในช่วงนี้นะคะทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาแข่งขันในรายการ วี คัพ อยู่ค่ะ น้องไก่วิมลรัตน์นะคะ ก็ได้ทำการลงแข่งขันด้วยนะต่ายก็ได้รวบรวมเอาช็อตเด็ดๆของน้องไก่มาฝากกันค่ะ ฟอร์มการเล่นเนี่ยสุดยอดมากๆเลย เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะ น้องไก่ลงมานะคะ ก็มีการไหว้สนามนะคะ เรียกชัยกันสักนิดนึงค่ะ โทเรแอโร่แข่งกันกับทีมอารันมาเร่ค่ะ อ่าช่วงนี้ก็ยังเสียแต้มอยู่นะคะ จะบอกว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมีช็อตที่น้องไก่ขึ้นบล็อกคนเดียวสวยๆค่ะ เอาละค่ะทุกคนเมื่อสักครู่นี้น้องไก่ก็ตบไปนะคะ สุดยอดมากจริงๆนี่ส่งให้บอลเร็วนี่ค่ะ บอลไปลงที่มุมเลยค่ะทุกคน ยอดเยี่ยมมากๆค่ะจังหวะนะคะที่คู่ต่อสู้รับล้นมาค่ะ น้องไก่อยู่ข้างหน้าพอดีก็ตบอัดลงไปเลยค่ะ ภาพช้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตบอัดลงไปเลย บอลไปอยู่แดนหลังเลยนะคะ คู่ต่อสู้เข้าดีเฟนส์ไม่ทันนี่ค่ะทุกคน บล็อกเดี่ยวของน้องไก่วิมลรัตน์ค่ะ ยอดเยี่ยมมากจริงๆนะสำหรับช็อตนี้ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะเขาตบมาจากระยะสามเมตรน้องไก่ขึ้นบล็อกคนเดียวเลยค่ะ นี่แล้วก็หันมาสะใจกับเพื่อนๆค่ะ โอ้โห เอามาให้กันดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆ น้องไก่วิมลรัตน์ค่ะ ใส่เสื้อเบอร์ห้านะ นี่บล็อกได้ค่ะโอ้จะผ่านมือน้องไก่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะทุกคน บอลเร็วไปนี่สุดยอด มีความว่องไวมากนี่ค่ะ จนแบบมือเซตไว้ใจอ่ะส่งบอลให้เรื่อยๆเลยนะคะ พรึบอืม ตบไปโอ้โหแม่นมากๆค่ะน้องไก่ บอลเร็วยอดเยี่ยมมากๆค่ะ นี่ค่ะสุดยอดจริงๆ เอาช็อตเด็ดๆของน้องไก่มาให้ชมกันนะคะ นักกีฬาสาวไทยนะคะ สร้างชื่อให้กับประเทศไทยจริงๆค่ะ เป็นความภาคภูมิใจนะคะ บล็อกได้ค่ะโอ้โห เอาละค่ะน่าจะได้รับชัยชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโทเรแอโร่แข่งกันกับทีมอารันมาเร่ค่ะ นี่ค่ะโทเรแอโร่ชนะสามเซตไปเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้รับชมคลิปไฮไลท์ของน้องไก่วิมลรัตน์แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างนะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ